สวัสดีครับ วันนี้เรามาเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ 2.1 นะครับของคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับม.2 แบบฝึกหัด 2.1 นะครับข้อที่ 1 จงเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ ให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะครับ การเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมนะครับ เราจะใช้วิธีการหารยาวหรือหารสั้นนะครับ แล้วแต่นักเรียนถนัดนะ แต่วันนี้ครูจะมาหารยาวให้ดูนะครับมีทั้งหมด 6 ข้อนะครับ เดี๋ยวจะมาดูทีละข้อเลยว่าทำยังไงครับข้อที่ 1 ข้อ 1 ย่อยนะครับ เศษ2ส่วน3ขั้นแรกนะครับ ให้เราเปลี่ยนเศษส่วนเป็นสัญลักษณ์การหารนะครับ เปลี่ยนยังไง เอาข้างบนนะครับเป็นตัวตั้งนะครับ 2 ตั้งเอาไว้หารด้วย 3 เศษเป็นตัวตั้ง ส่วนเป็นตัวหาร2หาร3 2หารด้วย3นะครับเราจะตั้งหารยาว วิธีทำ2ตั้ง หารด้วย3นะครับ3หาร2ได้ไหม ไม่ได้ เพราะ2มีค่าน้อยกว่านะครับ ใส่อะไรครับ ใส่0การจะเพิ่ม0ให้2นะครับ เราต้องใส่อะไรก่อน ใส่จุดนะครับ แล้วค่อยเพิ่ม0กลายเป็น20แล้ว3อะไร20 3 6 18นะครับ20ลบ18เหลือ2เพิ่ม0ได้แล้วคราวนี้เพราะเรามีจุดแล้วนะครับ เราใส่จุดแล้วเราเพิ่ม0ได้เรื่อยๆ ดึง0ลงมานะครับ3อะไร20อีก3 6 18 20ลบ18ก็เหลือ2อีกแล้วใส่0อีก3และ20 3 6 18 20ลบ18ก็เหลือ2อีก ถ้าเราเพิ่มไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นเลข6ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ เพราะมันจะซ้ำกันเรื่อยๆ นักเรียนไม่ต้องหาต่อนะครับ ให้นักเรียนใส่จุด3จุดนะครับ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่ามันจะซ้ำเป็นเลขตัวนี้ไปเรื่อยๆตอบแล้ว เศษ2ส่วน3มีค่าเท่ากับ 0.666 ไปเรื่อยๆข้อ 1 เสร็จไปแล้วนะครับ ข้อ 2เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของการหาร 15 หารด้วย 8 วิ ที่ทำนะครับ 15 ตั้ง หาร 8 นะครับ มันมีเครื่องหมายลบอยู่ แต่เราตอนเราหารเราไม่ต้องเอาเครื่องหมายลบมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตอนเป็นคำตอบเลย ถ้ามันติดลบคำตอบของเราก็ติดลบนะครับ 8 หาร 15 8 หาร 1 ก่อน 8 หาร 1 ไม่ได้ 8 หาร 15 8 อะไร 15 8 1 8 15 ลบ 8 เหลือ 7 นะครับ ก่อนจะใส่ 0 ต้องทำอะไรก่อนครับ ใส่จุดก่อน ถึงจะเพิ่ม 0 ได้นะครับ ดึง 0 ลงมาเป็น 70 8 อะไร 70 8 8 64 70 ลบ 64 เหลือ 6 นะครับ เพิ่ม 0 อีก 8 ไร 60 8 7 56 50 60 ลบ 56 เหลือ 4 เพิ่ม 0 อีกนะครับ 8 ไร 40 8 5 40 ลบกันเหลือ 0 หมดแล้ว ข้อนี้ลงตัวนะครับ ตอบได้แล้ว ลบ 15 ส่วน 8 มีค่าเท่ากับ 1.875 โจทย์ของเรามีเครื่องหมายอะไรครับ มีเครื่องหมายลบ เพราะคำตอบของเราก็จะมีลบด้วยนะครับ 1 จุดลบ 1.875 นี่เป็นเฉลยของข้อที่ 2 นะครับ มาต่อข้อที่ 3 เปลี่ยนเป็นรูปการหารนะครับ 35 หาร 24 วิธีทำ 35 ตั้งนะครับ หารด้วย 24 24 อะไร 35 24 1 24 นะครับ 35 ลบ 24 5 ลบ 4 เหลือ 1 3 ลบ 2 เหลือ 1 ใส่จุดเพิ่ม 0 24 อะไรได้ 110 24 คูณ 4 ได้ 96 นะครับ 0 ยืมมาเป็น 10 10 ลบ 6 เหลือ 4 1 ถูกยืมมาแล้วนะครับ ยืมตัวหน้ามาเป็น 10 10 ลบ 9 เหลือ 1ใส่ 0 เพิ่มอีก 24 อะไร 140 24 อะไร 140 ครับ 24 5 24 5 เป็นเท่าไหร่ 120 ลบกันเหลือ 20 เพิ่ม0อีกครับ เราจะหาไปเรื่อยๆ 24อะไร200 24คูณ8นะครับ24 8ได้192 192ลบ200ลบเหลือ8นะครับ เพิ่ม0อีก24ได้80ไม่มีนะครับ24 3 72ยาวขึ้นเรื่อยๆแล้ว ลบกันเหลือ เดี๋ยวครูขอลบด้านล่างออกก่อนนะ เพราะว่าที่อาจจะไม่พอ80ลบ72เหลือ8เพิ่ม0อีกกลายเป็น80อีกแล้ว24อะไร80 24 3 72 80ลบ72ก็เหลือ8แปลว่ามันจะซ้ำแบบนี้ไป เรื่อยๆนะครับเราก็ใส่จุดเลยแปลว่ามันจะเป็นเลข3ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตอบเลยครับข้อนี้35ส่วน24มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เมื่อกี้ 1.458333 ไปเรื่อยๆนะครับ มาดูข้อ4ต่อ ลบ6ส่วน11นะครับลบ6หาร11วิธี ทำเอา6ตั้งนะครับ หารด้วย11ลบเราเอามาใส่ตอนตอบเลยนะ ตอนที่เราหารเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ให้เข้าใจว่ามันมีลบอยู่นะครับ ถ้านักเรียนจะใส่ก็ไม่ผิดนะ11หาร6นะครับเอาไม่ใช่6หารด้วย11เอา6ตั้ง11หาร6ได้ไหมไม่ได้ ใส่0ใส่จุดแล้วเราถึงจะเพิ่ม0ได้ เป็น60 11อะไร60 11 5 5 15 60ลบ55เหลือ5เพิ่ม0อีกนะ11อะไร50 11 4 44 50ลบ44เหลือ6เพิ่ม0นะครับ11อะไร60 11 5 55เหลืออะไรครับ60ลบ55เหลือ5เพิ่ม0อีกครับ11อะไร50 11 4 44ลบกันเหลือ6ดูให้ดีนะครับข้างบนนี้เห็นไหมมันจะเป็นเลขอะไร54 54แล้วกลับมาอะไรอีกกลับมา54อีกเหมือนเดิมนะครับแปลว่ามันจะซ้ำ54ไป เรื่อยๆ อ่ะตอบแล้ว ลบ6ส่วน11มีค่าเท่ากับ ลบ 0.5454 จุดจุดจุดนะครับแปลว่ามันจะซ้ำ54 54 54ไปเรื่อยๆ อ่ะมาดูข้อต่อไปครับ ลบ5เดี๋ยวขอขึ้นหน้าใหม่ดีกว่า ข้อที่5ลบ5ส่วน132เท่ากับ ลบ5หารด้วย132วิธีทำ เอาลบ5ตั้งนะครับหรือ5ก็ได้ แล้วหารด้วย132ถ้านักเรียนไม่เอาลบมาตอนตอบนักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายลบด้วยนะครับ132หาร5ได้ไหมไม่ได้ ก่อนจะเพิ่ม0เราต้องใส่อะไรก่อนครับใส่จุดก่อน132หาร50ได้ไหมก็ไม่ได้อีก ใส่0ครับคราวนี้นักเรียนอย่าลืมใส่0ด้านบนด้วยนะ1ตัวก่อนจะเพิ่ม0ด้านล่าง132อะไรได้500 132คูณ3นะครับได้396ลบกันเหลือ10ลบ6เหลือ4 9ลบ9เหลือ0นะครับ5ลบ3 5ถูกยืมไปแล้วเหลือ4เป็น104นะครับ เพิ่ม0ลงมา132อะไรได้1040 132 7นะครับ132คูณ7ได้924ลบกัน0ยืมมาเป็น10ยืมมาครับจากข้างหน้ามา1เป็น10 10ลบ6 10ลบ4เหลือ6 4ถูกยืมไปแล้วเหลือ3นะครับ3ลบ2เหลือ1 10ลบ9เหลือ1เพิ่ม0อีก 132อะไรได้ 1160 132คูณ8นะครับ ได้ 1056 1056ลบกัน10ลบ6เหลือ4 5ลบ5เหลือ0นะครับได้104ให้นักเรียนสังเกตนะครับ ความจริงเราจะหารต่อก็ได้ แต่มีข้อสังเกตขึ้นมาแล้ว ตรงนี้104ตรงนี้ มันไปซ้ำกับข้างบนนะครับ ถ้าเราเพิ่ม0มันก็จะเป็น 1040 พอ 1040 ต้องเอา132คูณอะไรครับ คูณ7พอคูณ7ก็จะได้924แล้วก็จะเหลือ116ต้องเอา132คูณอะไรอีกคูณ8มันจะวน7878ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเจอตัวที่มันวนกลับ ก็ให้เราเดาได้ทันทีนะครับว่ามันจะซ้ำตั้งแต่ตัวนั้นเป็นต้นไปนะ ข้อนี้ก็จะตอบลบ5ส่วน132จะมีค่าเท่ากับลบ 0.03787878 นะครับซ้ำไปเรื่อยๆมาดูข้อ6นะครับ15ส่วน37ก็คือ15หารด้วย37วิธีทำนะครับเอา15ตั้งหารยาวเลยนะครับ37 37หาร15ได้ไหมไม่ได้ใส่0เพิ่มจุดถ้าเพิ่ม0ได้นะครับเป็น150 37คูณอะไรได้150 37คูณ4นะครับ ได้148ลบกันเหลือ2เพิ่ม0เพิ่ม0เป็น20 37หาร20ได้ไหมไม่ได้ การจะเพิ่มอีก0อีกตัวหนึ่งเราต้องเพิ่ม0ด้านบนก่อนนะครับ1ตัวแล้วเพิ่ม0อีกตัวหนึ่ง เป็น200 37อะไร200 37คูณ5นะครับ37คูณ5ได้185ลบกันเหลือ5 19ลบ8เหลือ1 เพิ่มอะไรอีกครับ เพิ่ม 0 อีก เป็น 150 37 คูณอะไรได้ 150 37 คูณ 4 ได้ 148 ลบกันเหลือ 2เราเจอตัวเลขที่มีลักษณะวนซ้ำแล้วเห็นไหม ก็คือนี่เห็นไหมครับ 150 ชุดนี้ ตั้งแต่เลขอะไรครับ เลข 4 เป็นต้นไป จนถึงเลข 5 เพราะฉะนั้น 405 405 มันจะซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็น 405 อีกตัวหนึ่ง ซ้ำไปเรื่อยๆ ตอบได้แล้ว 15 ส่วน 37 จะมีค่าเท่ากับ 0.405 405 ไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ